เด็กๆกินข้าวเช้ากันแล้ว น้องพรทองแดง น้องพรเงิน น้องพรขาว กินอาหารอย่างเด็ดอร่อยเลย เด็กๆมากินข้าวกันเร็ว ยายมีมาแล้วยายมีมาแล้ว กินเยอะๆลูกเอ้ยได้โตเร็วๆกินเยอะๆ สุขภาพจะได้แข็งแรง น้องพรขาวไปหาหมอมาเมื่อวาน ไม่เป็นอะไรแล้ว หมอฉีดยา วัคซีนฉีดที่ข้างหลัง ริมคอ ริมต้นคอ หมอบอกว่าไม่เป็นอะไร ให้ยาบำรุงอาหารมาให้ วันนี้ก็เลยกินเยอะกว่าพวกหน่อย กินเยอะๆพรขาว ได้รับวิตามินอาหารดีแล้ว กินข้าวได้เยอะแล้ว เพชรลา ขวัญใจ แล้วมาเล่นกองทรายแล้ว น้องพรขาวมาแล้ว เพชรดำก็มาด้วย น้องพรขาว ขวัญตา น้องพรทองแดง น้องพรขาวไปไหนนะมานี่เร็ว เออ น้องพรทองแดง น้องทองเงินหนาวเลยจ้าหนาวเลยจ้า ขวัญใจ สมบัติมาแล้ว แม่ใหญ่แม่ใหญ่มาจากไหนนะไม่เจอตั้งหลายวันแล้ว ไม่เจอตั้งหลายวันแล้ว เข้ามาในวัดแล้ว คนขาว แง่มาแล้วลูกเร็ว โอ้ไปที่ไหนมาไม่เห็นลงหน้าหลายวันแล้ว หากินข้าวเร็ว จินตลา น้องพลขาวน้องพลขาวขึ้นแล้ว